ครับ ไปดูหุ่นแกไม่ได้ครับ
โอ้ย ปาดก้านคอมาก่อนเลยครับคาลัมโจน
โอ้ยแม่ไม่กลัวเลยครับคลัมโจร นี่ครับเห็นหุ่นอย่างนี้ครับ บอกเลยครับว่าอันตรายทุกจังหวะครับเพชรเฉวงหรือว่าสี่จ่า TBM ยิมเดิมครับ
ส่วนสูงอาจจะไม่มีอุปสรรคไม่เป็นปัญหาสำหรับเพชรเฉวงเลยครับ เจอมาหมดเลยครับ สูงต่ำล่ำเตี้ย
ดูจังหวะกระชากแข้งจับแม่ยางครับ
แม่คาลัมโจนนี่ก็ถือว่าป้องกันตัวดีครับโดนลำตัว
โอ้ย เนี่ยครับ ระวังศอกแกให้ดีครับสี่จ่านี่ศอกคมมากนะครับหรือว่าเพชรเฉวงเนี่ยครับ
แข้งขายาวดีจริงๆครับคาลัมโจน เพชรเฉวงตอนนี้ครับบุกเข้าไปประชิดตัว ตัดลำตัวไปครับ
ถ้าคันล่ำไม่กลัวนี่สนุกเลยครับ เฮ้ยครับหมัดขวาของคาลัมโจนส์ครับสวยครับ
แม่ใต้ตาซ้ายเหมือนจะมีอะไรครับ
นี่แหละครับของฝากจากสมุยครับ
ไม่รู้ว่าแผลเก่าแผลใหม่โอ
โอ้
ยห้ลุดครับเจอครับเป็นเรื่องธรรมชาติครับไม่เป็นไร
ย ฟรีคิกครับ
ตรงนี้ถีบสวยครับเพชรเฉวง
บวกศอกการ
ขยับเข้าหาครับคาลัมโจน
โอ้
เจอบัตรขวาโอ
ยหมัดขวาครับซ้ายโอ้ย
้ ย สั้นกว่าแต่ทำไมต่อยถึงเลยครับ
นี่ครับเก๋าครับ จังหวะหลักเหลี่ยมมวยนี่ไม่ใช่ว่าร่างกายใหญ่แล้วจะได้เปรียบอย่างเดียวครับ เนี่ยครับ
เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่หรือเปล่าครับคาลัมโจนเอาเจอครับเจอหมัดคาลัมโจนครับ
โอ้อ้าว อ้าวแม่ เก๋าก็โดนได้ครับ โอ้หมัดขวาแกออกน่ากลัวครับคาลัมโจนส์ โอ้โหแข้งซ้ายสับศอกครับ
มาทีมาเป็นชุดครับอาวุธของเพชรเฉวง โอ้โหถึงก่อนครับ โดนเข้าไปนี่ตอนนี้ใต้ตานี่ก็เริ่มจะบวมขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ โอ
โอ้้ยแม
ยหวังสูงครับ
่ ดีว่ามันยังไม่หนักพอครับก้านคอของคาลัมโจนส์ครับ
เผลอไม่ได้ครับเอาหมดยกแรกครับ เสียงตอบรับกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลยครับ
ดูครับหน้าตานี่ดูแบบโอ้เห็นหน้าเห็นตาอย่างนี้นี่ ไม่น่าเชื่อครับดูก้านคอของคาลัมโจนส์ครับแม่ดีว่ามันโดนไม่เต็มครับ นี่จังหวะจับแล้ว จิ้มลำตัวแล้วก็สับศอกครับโอ้แกง้างศอกมาตั้งแต่สมุยเลยครับดูครับ จิ้มลำตัว หักศอกครับโอ้โหทะลุกาดเข้าไปเลยครับ โอ้ใต้ตานี่ตุยเลยครับ
โดนเหมือนกันนะครับปัดซ้าย นี่ครับโอ้โหเล็กกว่าสั้นกว่าแต่ต่อยถึงตลอดครับ เข้าหมดครับซ้ายขวา
นี่ถ้าบอกแบบนี้ต้องบอกว่าอาวุธแกคมครับเพชรเฉวงแล้วดูครับก้านคอครับโอ้ย ไม่มีสะดุ้งสะเทือนครับ
นี่ครับแพ็คมาฝากจากเจอร์ซี่เลยครับ ยก2ครับ เพชรเฉวงกับคาร์ลัมโจนส์ โอ้ซูเปอร์แมนพันครับไม่โดน ปักหลักไม่หนีนะครับเพชรเฉวง
จังหวะยับซ้ายของคาลัมก็ดีนะครับ แต่ต้องออกให้แม่นให้ถี่กว่านี้ครับ โอ้ย
โอ้โห เอา
อ้าวมีอาการครับ
มีอาการ
โอ้ย
แหกแล้วครับแหกโค้งไปแล้วครับ
โอ้โห โอ้ย โอ้โหสองแผลครับ อ่ะยังอยู่ครับยังอยู่ครับคาลัมโจนส์ครับอ่ะ
สับต่อไม่ต้องรอแล้วนะ
เอาสับสู้ครับคาลัมโจนตั้งศอกสู้เลยครับ
เพชรเฉวง อุ้ยบวกครับกะบวกนะครับคาร์ลโจนเพชรเฉวงก็ชอบเลยแบบนี้มา
เข้าทางเลยครับมาคนละเล่มครับฟันกันเข้าไปเลยครับ
เอาหลุด โอ้โหดีว่าแตกบริเวณใต้ตานะครับ เลือดก็ยังไหลมาเรื่อยๆครับ
โอ้โหศอกแค่นี้คมจริงๆครับ แล้วดูแกจ้องครับ โอ้ก็มีเลือดกำเดาเหมือนกันกับเพชรเฉวง
ขออีกครั้งครับ
โอ้โห อ่ะหมอบอกหมอไม่เจ็บด้วยครับอ่ะคาลัมโจรไปเจ็บเองครับ
โอ
อ้าว้
ยเจอศอกงัดครับแม่ยิ้มครับเพชรเฉวง
นี่แหละครับ ต้องสู้ครับ อ้าวแหม่ไปกระตุกต่อมโกรธกันหรือเปล่าครับโอ้ยคำโจร
ต้องเปิดตัวสู้เลยครับแคลบโจนตอนนี้ครับแพทย์สนามดูแล้ว2รอบครับไม่เป็นผลดี โอ้แต่ว่ากลายเป็นเพชรเฉวงครับเป็นฝ่ายเดินรุกไล่เข้าหาครับ เจอยับซ้าย จะงัดอีกแล้วครับโอ้ยกระจิตกระใจ
โอ้ยทั้งงัดทั้งงัดครับ โอ้โหกรรมการ โอ
หมัดขวาครับโอ้้ยเต็มหน้า
ย
งงไปหมดมึนไปหมดเลยครับคาราบโจร
โอ้ยเลือดนี่ท่วมตัวแล้วครับ
ตอนนี้ยืนได้ด้วยใจเลยครับ
โอ้
โอ้แล้วจะเข้ายังไงนะครับคาลัมโจนเข้าไปก็โดนแบบนี้ครับกระเด้งกระดอนออกมาตลอด หัวแข้งครับอีกทีหนึ่ง
แล้วหวดนี้ไม่มีเสียงด้วยนะครับใช้หน้าแข้งเตะครับ
มาแบบ sniper เลยครับดึงศอกกลับครับ
ยิ้มครับ
โอ้โหเวียงหมัดกลับหลังก็น่ากลัวแต่ว่ามันยังไม่โดนเป้าเลยครับ แยบซ้ายไป
โอ้ยเอาเข้าไปที่เดิมอีกแล้วครับแผลเดิมครับ
โอ้ยแผลใหม่ครับ
โอ้มีแผลใหม่ครับโอ้
แม่ จากพระเอกแผลเก่าครับกลายเป็นพระเอกอีกเรื่องครับแผลใหม่ครับเรียบร้อ้ย
โอ ยเจ้าตัวเนี่ยก็ยังอยากสู้ต่อนะครับคาลัมโจนส์
โอ้ยิ่งสู้มันจะยิ่งแหกสิครับไม่ไหวเลยครับ
โอ้โหศอกนี่จังกระติด ใบมีดโกนไว้ที่ปลายศอกเลยครับคมจริงครับ
แต่ก็ถือว่าเป็น
สี่จ่า TBM ยิมหรือว่าเพชรเฉวงเพชรบัญชาครับ
มีดโกนติดเรดาร์เลยครับ ฟันหนักฟันแน่นฟันแรงฟันคมครับ ดูกันอีกครั้งนึงครับ อาวุธของสี่จ่าหรือว่าเพชรเฉวง
โอ้โหที่แผลแรกนะครับ
โอ้โหแล้วฟันย้ำเลยครับ โหดจริงๆครับวันนี้
โอ้ยเนี่ยครับโดนจิ้มขวางนเงนเลยครับ
แต่ใจยังสู้ครับ หวดเต็มๆครับแข้งขวา แม่จะดึงศอกกลับนะครับ ใจสู้ครับเพชรเฉวงก็ยิ้มรับแล้วก็ขออีกแผลหนึ่งครับ
นี่ครับ จบเลยครับเจอแผลนี้เข้าไปครับ
แต่ตัวเองก็รู้แล้วครับว่าโดนแล้วครับแหม
โอ้ ยเห็นเลยครับดูครับ โอ้พอศอกหลุดปุ๊บนี่เลือด ดูอีกทีครับ
โอ้โหกระฉุนโอ้โห
โอ้
หยดจนกระท่อประปาแตกเลยครับ
โห หมอบอก ไม่ไหวครับ